สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูเจี๊ยบนะคะ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบจะมาให้ความรู้กับนักเรียนในสาระการเรียนรู้ที่ห้า วรรณคดีและวรรณกรรม ว่าด้วยเรื่องบทอาขยานสำหรับบทอาขยานที่นักเรียนระดับชั้นป .สี่ บทหลักที่นักเรียนจะต้องท่องได้นะคะ ก็คือเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวกก่อนที่เราจะมาฟังการท่องบทอาขยานเรื่องนี้เป็นทำนองเสนาะคุณครูจะให้ความรู้กับนักเรียนในหัวข้อความหมายของบทอาขยานและหลักในการท่องบทอาขยานและหลังจากนั้นนักเรียนก็จะได้ฟังเสียงคุณครูนะคะท่องบทอาขยานเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการเวกนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ บทอาขยานก็คือการท่องจำส่วนใหญ่เป็นบทร้อยกรองจากวรรณคดีเรื่องต่างๆหรือคำประพันธ์ที่มีความหมายไพเราะมีความงดงามทางภาษา มีความหมายดีให้ข้อคิดที่มีคุณค่าควรแก่การจดจำซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หลักการท่องบทอาขยาน ข้อแรกเลยนะคะต้องฝึกเปล่งเสียงให้ดังพอประมาณ ไม่ตะโกนควรบังคับเสียง เน้นเสียงปรับระดับเสียงสูงต่ำ ให้สอดคล้องกับจังหวะลีลาท่วงทำนองและความหมายของเนื้อหาที่อ่าน สอง ท่องด้วยเสียงที่ชัดเจนแจ่มใสไพเราะมีกระแสเสียงเดียวไม่แตกพร่าเปล่งเสียงจากลำคอโดยตรงด้วยความมั่นใจ ต่อไปมาฟังคุณครูอ่านบทอาขยานเป็นทำนองเสนาะกันนะคะ
บัดเดียวดัง งังงิงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานนาง รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา
สำหรับงานที่คุณครูจะมอบหมายนักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนไปฝึกท่องบทอาขยานเป็นทำนองเสนาะ และเมื่อเราเจอกันที่โรงเรียน คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยมาท่องบทอาขยานให้คุณครูฟังนะคะ และสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกเพื่อให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ